รางวัล Senior Champion โคบรามันพันธุ์แท้เพศผู้สีเทา ได้แก่ผู้จูงหมายเลข 111 โคชื่อมิสเตอร์ UN Mark 666/1 UN สนั่นฟาร์มจังหวัดอุทัยธานีกลุ่มบรามันบ้านไร่
Grand Champion Grade Brahman Bull and the Reserve Grade Brahman Champion.
สนามนะครับได้แก่ผู้จูงหมายเลข 109 โคชื่อมิสเตอร์ชาวโฮเมอร์ 186/63 ลุงชาวฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีกลุ่ม Twelve Breeder ผู้จูงหมายเลข 110 ครับโคเชอร์มิสเตอร์ชาวเจ 159/63 ลุงชาวฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีกลุ่ม Twelve Breeder ผู้จูงหมายเลข 111 ครับโคชื่อมิสเตอร์ UN Mark 666/1 UN สนั่นฟาร์มจังหวัดอุทัยธานีกลุ่มบรามันบ้านไร่
รุ่นนี้ก็คือโคโตเต็มวัยนะครับ ถ้าหมดจากรุ่นนี้ไปแล้วนะครับนะฮะ นี่ก็เป็นวัวที่ใหญ่เต็มที่นะครับสมบูรณ์พันธุ์เต็มที่แล้ว ลักษณะการแสดงพันธุกรรมก็แสดงออกชัดเจนแล้วนะครับว่าลักษณะของพันธุกรรมตัวของเขาเป็นอย่างไร มีการเก็บเอาไว้รีดน้ำเชื้อ ไว้ใช้เป็นพ่อพันธุ์ในการแข่งขัน นะครับ
แต่ว่าตัวนี้เพราะว่าตัวข้างหน้า
ส่วนใหญ่นะครับในรุ่นของ senior ทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์โดยเฉพาะพ่อพันธุ์นี้ก็จะมีวัวไม่มากนะฮะเพราะว่าเจ้าของฟาร์มก็จะเก็บเอาไว้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นเองที่มีเหลือเกินความจำเป็นก็จะจำหน่ายออกไปนะตั้งแต่วัวรุ่นตั้งแต่รุ่น intermediate หรือว่ารุ่น junior ดังนั้นจะเห็นว่าวัวรุ่นใหญ่ๆจะมีน้อยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
แต่มักหนึ่งวะหนึ่งกับสาม หนึ่ง
We start the first place with a bull here. Very heavy muscle bull, very stout, wide over the loin and level over the top.
ครับหมายเลข111นะครับท่านได้ตัดสินให้ได้ที่หนึ่งนะครับต้องบอกว่าเป็นโคดี้นะครับมีลักษณะนะครับของโครงสร้างมัดกล้ามเนื้อที่ดีมากๆนะครับมีความหนานะครับตลอดแนวหลังนะครับไปจนถึงนะครับสะโพกบั้นท้ายนะครับ
Excellent bone, good sheath, and travels really well.
ครับมีลักษณะนะครับของโครงสร้างกระดูกนะครับที่ดีนะครับมีแนวใต้ท้องนะครับหนังหุ้มลึงที่มีความกระชับแล้วก็เดินในสนามได้ดีนะครับ
Second place bull is very similar type of bull, but just does not have as much muscling and mass as the bull in first place.
ครับที่สองนะครับหมายเลข110นะครับมีลักษณะนะครับลำตัวแบบเดียวกับที่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับแต่ว่าก็ยังเสียเปรียบในแง่ของความหนาความลึกนะครับเทียบกับที่หนึ่งนะครับ
And third place bull, he's a different type of bull. He's a larger frame bull, but he's got a little too much sheath for me, but he's a heck of a bull anyway.
ครับที่สามนะครับก็เป็นโค้ชที่มีลักษณะโครงสร้างที่แตกต่างออกมานะครับมีโครงสร้างที่ขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับวันนี้นะครับท่านอยากจะให้แนวใต้ท้องมีความกระชับมากขึ้นกว่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
แต่ก็111ก็เข้าสู่สนามครับ108นะครับกับ111ขณะเดียวกันนำวัวรองชนะเลิศของในรุ่นก็คือ106กับ110ก็เข้าสู่สนามด้วยเช่นกันนะครับ
ข้อยคิดว่า ตีเบิ่งเท่าไหร่ต้องบ่ได้ เอาตัวไหน เพราะว่า แถว
I have the senior Grey Bull champion and reserve champion.
แต่ตัวนี้ลำสวย
Excellent quality here. We have two outstanding bulls that we're going to select from today. So would you please give these exhibitors a big hand, please? Thank you.
ครับเช่นเคยนะครับท่านขอเสียงปรบมือดังๆครับท่านเจ้าของนะครับในรุ่น senior champion นะครับซึ่งต้องบอกว่าสองตัวนี้นะครับถือว่าเป็นโค้ชที่มีคุณภาพที่ดีมากๆครับ
I'm going to go out and select the Senior champion bull and also senior reserve champion.
ครับเดี๋ยวท่านจะเดินไปเลือกนะครับตัวไหนจะได้เป็นแชมป์กับรองแชมป์ขอบคุณครับ
บ่แน่ตัวสูงตัวน้อย เตี้ย เพราะว่าตัวนั้นแหละเจ็บ
111นะครับเป็น senior champion นำ110เข้ามาเทียบครับ
เพราะว่าตัวนั้น ว่าเนี่ยอาจจะเป็นตัวนั้น
108นะครับเป็น reserve นะครับ8เป็น reserve ครับ
รางวัล Senior Champion โคบรามันพันธุ์แท้เพศผู้สีเทา ได้แก่ผู้จูงหมายเลข 111 โคชื่อมิสเตอร์ UN Mark 666/1 UN สนั่นฟาร์มจังหวัดอุทัยธานีกลุ่มบรามันบ้านไร่
ไม่ใช่แหละถ้วยแชมป์กัน พาไว้ กินยาไม่กิน บอกให้มันไปเลือกเอาเลย
เราเห็นทีมสนับสนุนนะเราก็ดีใจนะวัวที่ได้รางวัลทุกตัวนี้มีทีมสนับสนุนเต็มสนามเลยนะครับนะ เต็มสนามเลยเปลี่ยนหมายเลข111เข้ามาแล้วครับหมายเลขที่13ครับแชมเปี้ยนนะครับหมายเลข75
อ๋อแชมเปี้ยนทั้งหมด
Intermediate Champion
มารวมกัน
หมายเลข96ครับ Junior Champion และหมายเลข111 Senior Champion ครับ ขณะเดียวกันเอาวัว reserve นะครับหมายเลข16นะครับ Reserve Calf Champion หมายเลข73 Reserve Intermediate Champion หมายเลข94 Reserve Junior Champion และหมายเลข108ครับ เป็น Reserve Senior Champion นะครับเข้าสู่สนามด้วยครับ
ครับถ้วยพระราชทานใบแรกนะครับของ งานประกวดบุรีรัมย์บราห์มันคลาสสิกโชว์ครั้งที่ 7 ในวันนี้นะครับ จะเป็นของท่านใดจากฟาร์มไหนอีกสักครู่ได้รู้กันครับ
สำหรับที่รางวัลนี้นะครับ ตำแหน่งของแกรนด์แชมเปี้ยนจะได้รับถ้วยพรุ่งนี้นะครับ
That's what we've been waiting for all night. Grand Champion Gray Brahma Bull.
ครับก็มาถึง ในรอบการตัดสินโคยอดเยี่ยมนะครับจนถึงในตอนค่ำนะครับวันนี้สำหรับโคนะครับเพศผู้สีเทานะครับ
I would like for all of you to give these exhibitors a big applause because these are some outstanding Brahma Bulls.
ครับเช่นเคยนะครับท่านก็ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับท่านเจ้าของวัวนะครับท่านขอนะครับถือว่าเป็นโคนะครับที่มีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับ
It is my honor and privilege to go out now and select the 2023 Grand Champion Gray Brahma Bull and the Reserve Gray Champion Bull.
ครับท่านจะไปเลือกนะครับว่าตัวไหนจะได้เป็น Grand Champion กับ Reserve Grand Champion นะครับสำหรับในปี 2023 นี้นะครับ
หมายเลข 101 นะครับ เอา 108 เข้ามาเทียบครับ แล้วก็ 111 นะครับ เป็นแกรนด์แชมเปี้ยนนะครับ 108 108เป็น Reserve Grand Champion นะครับ ต่อไป
อ่า
เป็นพิธีมอบรางวัลให้กับ Reserve Grand Champion นะครับ สำหรับ Grand Champion ถ่ายภาพไว้ได้นะครับ แต่ว่าถ้วยรางวัลจะได้รับพรุ่งนี้นะครับ
ถ่ายตอนรับถ้วยดีกว่าทีเดียวเลย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ Grand Champion และ Reserve Grand Champion เป็นอย่างยิ่งครับโดยเฉพาะ เจ้า UN Mark 1โอ้ยต้องถือว่าเป็นการอำลาสนามได้อย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบรู้สึกว่าจะหมดอายุขัยการประกวดก็สนามบุรีรัมย์นี่แหละนะครับโอ้โหแล้วส่งท้ายด้วยถ้วยพระราชทาน เป็นการ ปิด จบเส้นทางการประกวดได้อย่างยิ่งใหญ่จริงๆ
บาร์มันแดงนะครับ เตรียมบัวเลยนะครับ บาร์มันแดงนะครับ บาร์มันแดงนะครับ เตรียมตัวเลยครับ หมายเลข 66 หมายเลข 91 หมายเลข 105 และ 113 นะครับ
ครับรางวัล Reserve Grand Champion ได้แก่ ผู้จูงหมายเลข 108 โคชื่อมิสเตอร์เอสโอบาจอห์นวิท 116 จากเอสโอบาแคทเทิลจังหวัดนครราชสีมา ฝึกและส่งประกวดโดยตันเอสโอแคทเทิล ต้องขอแสดงความยินดีด้วยอย่างยิ่งครับคุณพ่อครับ
แกนแชมป์
Reserve ของ Grand Champ มีอะไรมอบขับตาทับอะไรหรือเปล่าครับถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวไว้รับมอบกันทีเดียวตอนงาน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวกรรมการจะไม่อยู่ไม่รู้ด้วยถ่ายรูปไว้ก่อนดีกว่าตอนนี้ถ่ายรูปกรรมการไว้ด้วยนะเจอเป็นนี้นะครับสำหรับแกนแชมป์
วันสุดท้ายนะในวันพรุ่งนี้ ก็ ถ่ายแล้วมันก็ไม่ได้สื่ออะไรนะครับเพราะมันไม่มีถ้วยรางวัลไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นะอ่ะโอเค จะถ่ายรูปกับกรรมการเปล่าๆก็ไม่ว่ากันแล้วครับก็แกรนด์แชมป์สักอย่าง โอ้โหถือว่าปิดการประกวดได้อย่างยิ่งใหญ่สมภาคภูมิยินดีกับอาผู้ใหญ่ด้วยครับ
อ้าวเดี๋ยว จะ
มันไม่มีถ้วย เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนมีถ้วยดีกว่า
เดี๋ยวมีถ้วยจะไปถ่ายด้วยกันที่หลังอีกทีไม่เป็นไรครับ
เพราะว่ารูปนี้ก็คงไม่เอาไปลงโฆษณาผมดูแล้ว มันไม่มีถ้วยอะ